แกะให้หน่อยเหรอ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เขาเรียกอะไรครับ
กระต่ายของแรม
กระต่ายของเล่นเหรอ กระต่ายของเล่นโมบิลซื้อมาจากไหน
ไม่รู้
Shopee เขาจะมีอันนี้ให้ด้วยนะทุกคน เป็นการ์ด
ฮะ
เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน เราต้องแกะการ์ดก่อน โมบิลแกะการ์ด เดี๋ยวแม่แกะอันนี้ให้
พออันนี้
ต้องแกะการ์ดก่อน สมมติว่า การ์ดมันมี1ชิ้นใช่ไหม เราก็จะเดิน1ครั้ง ถ้ามันมี2ชิ้นเราก็จะเดิน2ครั้ง ถ้าเราจับได้3ชิ้นเราก็จะเดิน3ครั้ง ถ้าเราได้อันที่มันเป็นแครอทแบบเนี้ย เราก็จะหมุน1ทีแกรกเข้าใจยัง
อ้าวเริ่มเลย โกลี่เค เอไปอยู่ข้างบน ก็เดินไปอยู่ข้างบนเลย
เว้ยขี้โกง ชื่อแม่แกะการ์ดก่อน
เดินกลายเป็นกระต่ายของจริงแล้ว
แล้วก็แกะ อันนี้จะเป็นตัวถาดรองใช่ไหม ถ้าเกิดใครจับได้แครอทก็จะหมุนแบบนี้ นี่ โอเคนะ ตัวเดินจะมีทั้งหมดกี่สีที่เราซื้อมา
สีม่วง สีฟ้าสีแดงสีเหลืองสีเหลือง
โอเค แสดงว่าเล่นได้ทั้งหมด4คน แต่ว่าแม่แข่งกับโมโมให้แม่สีอะไรครับ
ของ สีม่วง
โอเค
แล้วของฟ้าสีเหลือง
ป๊าป๊าเล่นด้วยไหม ป๊าป๊าไม่เล่น อ่ะ งั้นเราอยู่ที่จุดสตาร์ท เราอยู่ที่จุดสตาร์ทนะ โมบิลสีชมพูนะ ของแม่อยู่ตรงนี้นะ โอเค ทีนี้โมบิลจับไพ่ ว่าจะได้เลขอะไร อ่ะ โมบิลจับไพ่ว่าจะได้เลขอะไร ใบบนครับ
หยิบมาหนึ่งใบ
ว้าว ได้3โมบิลเดิน3ครั้ง อันนี้นี่นับจากตรงนี้ครับ1แล้วก็2แล้วก็3ต่อไปตามแม่นะ จึง แม่ได้1อ่ะ ต่อไปตามโม ยัง เปิดการ์ดก่อน ได้1อ่ะโมเดิน1ครั้ง นี่
ตก
ตุ๋ม
วายตก
เฮ้ยตกแล้ว
ว้ายหนูไม่เอาหนูไม่ชอบตก
ว้าว เล่นอย่างนี้ใครก็แพ้หมดอะสิ โมต้องตกตามกติกาแล้วเดี๋ยวโมก็ตามแม่เปิด เดี๋ยวแม่ดูนะ ตามแม่เปิดแล้ว1 2 3แม่ได้เดิน1อ่ะทีนี้ตามโม
อ่า
แม่ตกไปแล้ว โมกี้กองโมอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ มา
ข้ามไหม
มันต้องข้ามมันอยู่ไม่ได้เขาเล่นแบบนี้สมมติว่าถ้าตรงนี้มีคนก็ให้ข้ามหนึ่งสองแบบนี้ถ้าสมมติโมได้โมก็ข้ามแม่เหมือนกันต่อไปตามโมเปิดไพ่ ได้อะไร
หนึ่ง
ได้หนึ่งไงโมก็เดินมาตรงนี้หนึ่ง ต่อไปตามแม่เอาแม่ก็ได้หนึ่ง
ไม่
เอาโมก็ได้หนึ่งเดินไป อ่ะเราต้องเริ่มหมุนกันใหม่ทีนี้พอไพ่หมดแล้วโมเอาไพ่มา เดี๋ยวสิขี้โกงนี่ หมุนเหมือนกัน ตามแม่นะ สองครั้งตึ้งตึ้ง
เอ๊ะ
แซงโมแล้ว ได้กี่ครั้ง
หนูอยากได้ว่าชนะ
ว่าแม่ได้หนึ่งครั้ง
แผ่นเดียว สอง
<laughs> เจอรู <laughs> เจอรูแล้วใหม่เลยตามแม่ แม่ได้สามครั้ง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สามนี่
หมดหนึ่งแม่
ได้หนึ่งตรงนี้สิขี้โกงนี่ ขี้โกงแม่ป๊าขี้โกงป๊าบอกขี้โกง ตาโมได้หนึ่งอยู่ตรงนี้สิเดินไปตรงนู้นได้ไงตาแม่ได้หนึ่งตกไหม ไม่มีใครตก
สองครั้ง
หนึ่งเองเมื่อกี้ ได้หนึ่ง ได้แล้ว โมต้องทำให้แม่ตกให้ได้ ได้อะไรได้หมุน ว้ายแม่ตก อันนี้คือท่าอะไร ขี้โกง นั่งดีๆ ว้าวหงายท้องเลย
ไปแล้ว
ยังแม่ตกแม่ยังไม่แพ้แม่ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
แต่มันยังเหลือ
โอเคยังทีนี้พร้อมยัง แพ้แม่ก็รักโม
หนูจะทำแม่นั่งตรงนี้
ได้เดี๋ยวแม่ไปนั่งชนะแม่ก็รักโมโอเคปะ เพราะฉะนั้นแพ้หรือชนะก็ได้โอเคไหมมันไม่เป็นไรเราก็แค่เล่นใหม่โอเคไหม มา ของแม่สีอะไรทีนี้
ม่วง
ป๊าป๊า เอาข้าวใส่จานมาเสิร์ฟหน่อยสิ จัดจานมาหน่อยเพราะเด็กไม่ยอมไปกินข้าวเด็กบอกจะเล่นอีก ไม่ได้มาโต๊ะกินข้าวไหม
ไม่
แม่เลี้ยงทหารเสือของแม่สี่คนเหมือนกัน นี่ตรงนี้คือจุดสตาร์ทนะ เอาแล้วนะ ตึ้งพร้อม มาใครเปิดก่อน ใครเปิดก่อน
โม
เปิดสิ
มันไม่ออกอะแม่
ได้อะไร
สอง
สาม หนึ่งสองสาม
หมุน
หมด แม่ตายเหรอ ตา ไม่ได้ละไอเยอะอะข้าวก็ไม่กิน
หนูอยากกินหนูอยากเล่น
สอง หนึ่งสอง
หนึ่ง
หมุน
หมุน อะไร
นี่ตาฉันสิ หนึ่ง หนึ่ง ใบเดียว หนึ่ง เธอได้หนึ่งจ้ะ จะหมุนอย่างเดียวเลยเดี๋ยวก็ตกเองหรอกหนึ่ง อุ๊ยแม่ได้หมุนเหมือนกันลุ้นนะว่าโมจะตกเปล่า ไม่ตก สอง
หมุน
เฮ้ยเกือบตก หมุนเหมือนกัน
ยัง สอง
หนึ่ง สามยังไม่ออกเลยอะโมได้สามปะเนี่ย
สาม
หนึ่งสองแล้วก็สามอันนี้โอ้ยโมจะชนะแล้วว่ะ หนึ่ง เท่าไหร่
หนึ่ง
สองเหรอหนึ่งสอง เอ้ยโมชนะ
เราแล้ว
เห็นไหมแม่ก็รักโมเหมือนเดิมโมแพ้แม่ก็รักโม โมชนะแม่ก็รักโม ไปกินข้าวได้ยังทีนี้
หนึ่ง
ได้เหอะหิวแล้ว
ตัว ป๊าป๊าเข้ามา
แล้วเดี๋ยวเราก็ชนะป๊าป๊าแน่นอนนะ โอเคนะไปกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวป๊าป๊ามาแข่ง
แล้วแม่วางตรงนี้ชนะแล้วแม่วางตรงนี้ชนะ
ใช่แล้วใครแพ้ อือกันแล้วไป
ป๊าป๊าสีเหลือง
ได้สิเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวค่อยชวนป๊าป๊ามาเล่น
เอ๊ะ แม่
อ้าวสีเหลืองหายไปไหนอะ นี่ของป๊าป๊าสี่ตัว
อ๋ออีกคน
รอป๊าป๊าก่อนดิ
มา โมวางเลยแม่
แม่ก็พร้อมแล้วรอป๊าป๊าก่อน
นี่ มันมีปุ่มไหนสามอัน อันนี้ม่วงแล้วอันนี้ red แต่อันนี้ yellow ให้ป๊าป๊ากด แล้วกดของป๊าป๊าก่อน โอเค ของโมกดกดกด แม่กดแม่กดมั่ง แม่ เริ่มแล้วมา
ยังไม่เริ่มป๊าป๊ายังไม่มา ทุกคนมารอสตาร์ทตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแม่เอาของป๊าป๊ามาสตาร์ทรอนะ
ของโมด้วย ตรงนี้ ตาเว
แม่ได้
สอง
หนึ่งสอง ตาป๊าป๊า โมเล่นแทนป๊าป๊า อยากดูแล้วเนี่ย ป๊าป๊าได้อะไรได้ดึงเหรอ ระวังไว้ให้ป๊าป๊าหยิบได้ดึง
ใช่ใช่
<laughs> ยังไม่มีใครโกงเลย
ไม่มี ใช่
ไหนเหยียบมานะเหยียบมานะ
เอ้ยของป๊าป๊า
อ้าวแล้วของแม่หายไปไหนอะทำไมแม่เหลือตัวเดียวอะ อีกตัวหนึ่งป๊าป๊ามุดสิ เจอแล้ว ทุกคนต่อไปตาคุณโม
ตาบอเรือตาบอเรือ
ได้หนึ่ง
หนึ่ง
แค่เอาแค่รอด
ใครคะ
เอ้ย
โมได้
คำว่าหนึ่งหนึ่ง
แม่ได้หมุน เอ้ย ป๊าป๊าบ้างสิตาป๊าป๊าก่อนเรานี่แซงคิวตลอดเลย
หนึ่ง เออหนึ่งจังเลยวะ
หนึ่ง หนึ่ง มันต้องชนะเลย
แม่ได้หนึ่งตาป๊าป๊าเราอะตลอดเลย
หนึ่งอีกแล้วโอ้ยมันหนึ่งเยอะจังเอ้า
แก่ หมุน
เฮ้ยตามแม่ตามแม่ แม่แซงทุกคนเลย
หนึ่ง เอาใช่นี่หนึ่ง
หนึ่ง
เดี๋ยวป๊าก่อนสิ มาแม่มา เอาหนึ่ง
แล้วตามแม่ไปไหนอะทุกคนแซงแม่หมดเลยอะ
หมุน
หมุนเอ้ยเอาแม่จับ
หนึ่ง สอง
สามเย้ ชนะแล้วเย้
จบเกม
จะทำไมแม่ก็บอกว่าทำไมไปไหมแม่ก็บอกว่าแพ้ว่าทำไมไปคนเดียว
ดีใจด้วยก็ไม่ได้หรอ
ว้าวว้าว นี่ แม่ก็มาปาเริ่มใหม่
เลิกเล่นยังอะโมชนะแล้วอะ
ยัง
เลิกเถอะ
ไม่
เราจะเล่นกันกี่ตาเนี่ย
แม่ หมาแตก
เราจะเล่นกันทั้งหมดกี่ตา
มา มาแม่หยิบแม่หยิบตาโมโอ้ย หนึ่ง